บ่ได้ให้
ออกเดินทางไปเก็บเห็ด
ตายเลย
อืม บางทีเราก็ต้อง เขี่ยๆคุยๆนะคะ เพื่อจะได้เจอเห็ด ถ้ามันมีอยู่ตรงนี้มันก็จะมีอยู่รอบๆนี่แหละ เสร็จแล้วก็ ตรงนี้ทิ้ง ปุ๊บปุ๊บมีตรงนี้อีกดอกนึง กลับไปบ้านจะได้ไม่ต้องไปนั่งตัด โอ้ยยุงเยอะมาก จะหกโมงละ เสียวมากกว่ารถไฟมา โอ้โหดู ลูกใหญ่มาก ดูเม็ดนี้นะ เม็ดใหญ่อุ้ยแมงมุม เนี่ย เม็ดใหญ่ ว้ายยายจอยไปนู่นละ ยายจอยไปไหนละ มองไม่เห็น ว้าย โอ้ยได้มา นิดนึง เดินต่อไปดูยายจอยหน่อย นี่ค่ะทุกคนเหมือนราสเบอร์รี่เลยแต่ว่าเป็นสีส้ม แม่บอกว่าเขารับราคาแพงอยู่เนี่ย ว้า ด โอ้ย เยอะมากจะเก็บไว้หรือไม่ ไปตรงนู้นอีกเลย ตรงนู้นอีกไกลๆ ไปลุยตั้งแต่ตรงนี้ก่อนเลย เหลืองเป็นไข่ปูเลย หนึ่งชั่วโมง ได้ประมาณนี้ ยายจอยสร้างสะพานแล้วนะคะตอนนี้ อย่าหล่มได้ยาย <laughs> ไม่สั่นมา <laughs> ใช้มึงดู
อุตส่าห์แบกมาเนาะ
มันสิบ่รู้ลงนั่นติ
โอ้ก็บ่รู้ดอก อืม
ก็ซ้ำว่าเหยียบอันเดียวคือเก่าแม่ระวังมันกิ่ง เออ โอ้ย สวยมาก เหลืองอร่ามงามตา วันนี้วันอาทิตย์มาเก็บบลูเบอร์รี่อีกแล้ว เจ้าเดิมสั่งคุณยาย คุณยายเจ้าเดิมสั่งเพิ่ม เราจะเข้าไปป่าตรงนี้ที่เราไปเก็บลูกส้มๆสองสามวันก่อน มันมีต้นบลูเบอร์รี่ที่กีตาร์ถ่ายให้ดู คิดว่า น่าจะโตเต็มที่แล้ว
ใช่แล้วให้กิน
คลิปก็อยากถ่าย เก็บก็อยากเก็บ นี่เต็มเลย
อืมใช้ต้นของเรา
ดูทุกคนเห็นไหมจ๊ะ วันนี้เราจะเก็บได้กี่นิด
อืมตักเบาๆไม่ตักเยอะ ค่อยๆใส่ ติดมือ ทำแบบนี้มันก็จะได้เป็น ขึ้นไปภูเขาเหลือง
ผ่านไปสองชั่วโมง นี่นะคะคือ ผลงานของ หม่าม้ากับกีตาร์ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะกลับแล้ว พระอาทิตย์ก็ยังไม่ตกนะ ขอเก็บอีกสักแป๊บหนึ่งประมาณ ทุ่มหนึ่งก็กลับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บอีก
มันได้แป๊บเดียว ถ้าหนู
หิวข้าวแล้ว ไป
ไปภูเขาเงิน ภูเขาเงินของเรา
นี่เป็นเก็บแบบตักเอานะคะ ใช้ใช้ที่ตักตัก แล้วก็ทำความสะอาดเอาเศษใบไม้อะไรออก แล้วก็ส่ง กล่องละห้าสิบ แต่ถ้าเราเก็บแบบเก็บด้วยมืออ่ะ มันจะแพงกว่านี้นิดนึง แต่ว่ามันก็จะช้านั่นแหละ แพงกว่าประมาณสิบโครนอะไรอย่างเงี้ยไม่เกินนี้หรอก แอบแม่ไปตักมาเพิ่มอีกนะ ขาดไป สามลิตร ไม่รู้พอหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ห้าโมงแล้วก็ฝนตกแล้ว ฝนตกอีกแล้ว ตกบ่อยมากเลยช่วงเนี้ย ขนาดเป็นฤดูร้อนนะเนี่ย เดี๋ยวรอดูว่าจะได้พอถึงสามลิตรไหม ต้องรีบปั่นกลับบ้านและ เปียก แน่นอน รวมทั้งหมด ของเมื่อวานกับวันนี้ได้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ลิตร คุณยายสั่ง ยี่สิบสี่ แต่ว่าเราได้ ยี่สิบห้า เราก็จะแถมให้คุณยายไปหมดเลย